แบบ PK ด้วยอ๋อ
อ๋อ
หนูขออนุญาตถามได้ไหมคะพอดีแฟนคลับอยากรู้ว่าแบบพี่แบมบูอายุเท่าไหร่
ได้ค่ะได้ อ๋อ25ค่ะ
25
ใช่
โอ้ย
แต่ว่า
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะน้องน้องโกรันก็น่ารักมากๆเลย
หน้าคล้ายพี่ใบเฟิร์นเลยแฟนคลับหนูบอก
อุ้ยคือขอบคุณนะคะมีอยู่ค่ะเพราะว่ามีบางรูปที่ คล้ายๆก็เป็นบุญ
คล้ายๆใช่ไหม
<laughs> เป็นบุญ
เราโสดไหมคะ
อ๋อ ไม่โสดครับ
วาย ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
มิสเกียหนูไม่ได้สวยกับพี่ใบเฟิร์นค่ะอันนี้ยอเกินไปนะคะ
อุ้ยมีคนจากห้องพี่ใบเฟิร์นบอกว่าไม่โสดครับมีแฟนแล้ว
ใช่
มามามานั้นพี่เคลียร์หน่อยนะคะขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะแล้วก็
เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ ขอบคุณมากเลยนะคือแบบว่า คือเราอ่ะเพิ่งไลฟ์วันนี้วันที่6ค่ะคือเพิ่งเป็นมือใหม่ของวงการไลฟ์ ในนี้เลยแล้วเรามีแต่พี่ๆเขาเชียร์แบบอยากให้PK
อ๋อ
กับคนนั้นคนนี้
อ๋อเหมือนหนูเลย หนูก็เป็นแบบแฟนคลับก็จะแบบบอกว่าโกรันไป PK คนนี้สิ ไปกับคนนี้อะไรเงี้ย
อืม
แพ้จูฝั่งตรงข้าม
คือมีแต่ละคนคือแบบน่ารักมากคือแบบสนับสนุนเต็มที่มากเลย
ใช่ใช่ค่ะ น่ารักน่ารักพี่หน้าโหดมาแล้ว
อืม
อย่าเพิ่งไปนะอยู่ช่วยหนูก่อนอกหักแล้วอกหักกันทางไลฟ์แล้วมั้งอย่าง
น้อง น้อง น้องโกรันโกรันเป็นภาษาเกาหลีปะคะ
เป็นภาษาโครเอเชียค่ะ
อ๋อเท่มากชอบจังเลย
ขอบคุณค่ะมาจากนักกีฬาเทนนิสค่ะ
นักกีฬา เท่มากอย่างนี้มีพี่น้องไหมคะเนี่ย
นี่ค่ะน้องชื่อยูไดค่ะ
อู้ น่ารักอะน้องน้องชายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อมีกัน
น้องชายชื่ออะไร
มีกันสองคนอ๋อทาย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 ของพี่
สองคน อะไรนะคะ อ๋อยูไดเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเทพบุตรค่ะพี่น่าจะมีสามคน
ทั้งหมดสี่ค่ะ ใช่ตกใจเลยละสิ
อันนี้เป็น
เป็นพี่คนโตค่ะผม
น่า คนโตเหรอโอ้
ใช่ หมายถึงสี่คนนี่คือรวมตัวเองแล้วนะคะ
โอ้เป็นพี่คนโตเลยเหรอ่
ใชพี่คนโตแล้วก็คนที่สองคนที่สองเป็นผู้ชายคนเดียวค่ะชื่อเบฟ
โอ้ย เบฟ
ใช
อุ้ยชื่อ่น่ารักจังชื่อเบฟ
แล้วก็คนที่สามชื่อเบมมี่ค่ะ เบมมี่
เบมมี่
ใช่คนที่สี่ชื่อเบบีค่ะ
เบบี
ใช่
เดี๋ยวนะ มีผู้ชายคนเดียว
ผู้ผู้หญิงผู้หญิงทั้งหมดสามคน
อ๋อ ผู้หญิงสามชายหนึ่ง
ใช่ครับ
เบ ฟ
เบม
เบนนี่
เบบี
เบบี
ใช่
เฮ้ยชื่อน่ารักแบบเบฟเบฟเบบี
ขอบคุณค่ะแต่ว่าชื่อโกรันกับอะไรนะยู
ใดค่ะ
ไดน่ารักเหมือนกันเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณค่ะ
น่ารัก ค่ะโกรันโกรันเรียนจบหรือยังคะ
รันเพิ่งกำลังจะจบค่ะ
ค่ะ
ใช่ มีพี่เขาถามว่าแบบให้ถามว่าน้องๆสวยไหมโอ้ยน่ารักขอบคุณค่ะ
อืม โอ้ จะบอกว่าด้วยความหนูหน้าไอยพี่หน้าแบบจีนๆนิดหนึ่งใช่ไหมแบบหมวยหมวยใช่แต่ว่าหน้า
แต่หนูว่า น้องๆก็ไม่หมวย
เหมือนพ่อค่ะ ไม่หมวยเนอะ หน้าเหมือนพ่อค่ะคุณเก่งขอบคุณค่ะพ่ออ่ะเดี๋ยวนะ
น้อง
<laughs> เราหน้าเหมือนพ่อค่ะน้องชายหน้าเหมือนพ่อส่วนน้องสาวอีกสองคนหน้าเหมือนแม่ค่ะคุณแม่เป็นอารมณ์แขกขาวค่ะแต่ว่าจมูกโด่งๆตาคมๆคิ้วเข้มๆขนตายาวๆ
อ๋อ โอ
แต่ว่า
้
คุณพ่อค่ะคุณพ่อจะเชื้อสายจีน
สวยมาก อ่า อันนี้ก็จะออกมีแบบ
ใช
เข้ม่แต่ว่ามีแบบ
ไม่เข้มไม่เข้มเลย
ไม่แต่ว่าจมูกปากตาอะไรอย่างงี้ชัดมากเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณ
อย่างหนูเนี่ยโอ้โห
อุ้ยแต่ว่า ถ้าอยากคือหนูว่าชอบชอบพูดหนู <laughs> คือเราอ่ะชอบแต่งหน้าด้วยแบบว่า
อ๋อ
แบบว่าแต่งหน้าแบบฝึกแต่งหน้าไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม
เดี๋ยวหนูลองบ้างดีกว่า คือหนูแต่งหน้าไม่ค่อยเก่ง
อยากแต่งให้อ่ะเห็นหน้าแล้วโครงหน้าแล้วน่ารักอ่ะโครงหน้าสวยใช่
จริงเหรอคะโอ้ยหนูยินดีมากคือหนูอะ ทำได้ก็แบบเขียนคิ้วปัดแก้มแบบเราอะไรรองพื้นเงี้ยทำได้เขียนคิ้วปัดแก้มทาปากแล้วก็แบบพวกไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอย่างเงี้ยได้แต่พวกตาไม่ได้แบบแต่งก็แบบว่า
อืม จบ อ่า อ๋อ เห็นไหม
จะมันสวย
พี่แบบแต่งแบบแต่งเต็มอยู่นะตาเต็มอยู่มีขนตาล่าง <laughs> มีขนตาล่างด้ว้ยแต่ว่าอาจจะมองเห็นไม่ชัด
โอ ทำมันสวยอะค่ะ
ค่ะโหถ้า
สวย จริงเหรอคะ
แบบ มันฝึกคือเหมือนตอนนั้นเราถ่ายรูปไว้ตลอดเลยค่ะทุกวิวัฒนาการพอย้อนกลับไปดูนี่คือแย่มาก
หนูต้อง
จริงกว่าจะมีทุกวันนี้
โอ้พี่เบือกเอ้ยพี่หน้าโหดขอบคุณนะคะ AVP ขอบคุณนะคะพี่บอสขอบคุณนะคะพี่ป๋องขอบคุณนะคะพี่ป๋องได้ up level ด้วยเมื่อกี้หนูเห็น พี่หนึ่งขอบคุณนะคะพี่โกคูคีขอบคุณนะคะพี่วีรวัฒน์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่แบมบูมถ้าแบบว่าว่างๆชวนหนูได้นะ ถ้าแบบ
อุ้ยได้ค่ะ
พรุ่งนี้หนูก็จะขึ้นประมาณนี้แหละค่ะ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มอะไรอย่างนี้
อุ้ยขึ้นเวลาเท่าเท่ากันเลย
ใช่ไหมคะประมาณ
อืมแล้วลงไลฟ์ประมาณกี่โมงคะ
อืมถ้างานหนูเสร็จเลยแบบพรุ่งนี้ถ้ามันเสร็จอะค่ะหนูก็จะลงดึกได้แต่ว่าถ้ามันไม่เสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนวันนี้เนี่ยแหละค่ะแบบลงเร็ว ลงเร็วขึ้นหน่อยใช่
ค่ะ อย่าหักโหมค่ะต้องแบบพักผ่อน
ไม่งั้นหนูทำงานไม่ทัน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้มันต้องหักโหมแล้ว พรุ่งมาจริงๆต้องส่งวันนี้แต่ว่า เลทค่ะใช่ก็เลยคิดว่าแบบวันนี้ถึงพรุ่งนี้หนูจะต้องโต้รุ่งให้เสร็จ
อ่า สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณนะคะเนี่ยเดี๋
ค่ะ
ยวก็จะใกล้ใกล้จะลงแล้วค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีอะไรชวนมาได้เลยนะคะ
ได้ ยินดีพี่ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โกรันกับน้องยูได
ได้ค่ะ
น่ารัก <laughs> อุ้ยเล็บก็สีสวยอะสีพาสเทล
ขอบคุณ ใช่ค่ะสงกรานต์แต่ว่าหลุดแล้วอะสีชมพูหลุดไป ม่วงเขียวเหลืองชมพู นี่บิ่นด้วย
ตอนนี้พี่อิงสีมงคล
โอ้ยเดี๋ยวหนูต้องไปเอาบ้างแล้ว
สวยวะสวยวะ มันเป็น
มันแบบอุ๊ย
สีแฟลชใช่คือถ้าเปิดแฟลชอะค่ะสีมันจะสะท้อนแบบเป็นสีขาว
มันเรียกว่าอะไรอะคะหนูไม่เคยทำอันนี้เลยอะ
สีแฟลชค่ะเป็นสีแฟลช มันจะสะท้อนอยู่นิดนึง
ต้องบอกเขาว่าแบบเอาสีแฟดเหรอคะ
ใช่ค่ะสีแฟลช
โอเค
เยอะมากเวลาถ้าเราถ่ายเปิดแฟลชอะค่ะสีมันเนี่ยมันจะสะท้อนอย่างเงี้ยค่ะอะประมาณเนี้ย
อืม
แล้วคืออยู่ดูในรูปแล้วคือสวยมาก
อืมเดี๋ยวหนูลองบ้างเดี๋ยวทำสีแฟดบ้าง
ได้สวย อุ้ยจะบอกว่าคือปกติอะไม่ค่อยได้พูดกับผู้หญิงเลย
จริงเหรอแล้วปกติพี่แค่กับ
ปกติคือพูดกับ พี่ๆใช่
FC พี่ยู
พี่ๆใช่เพราะว่าเพิ่งมาแล้วก็พอกด
อ๋อ
PK ไปก็ไม่มีใครเขารับเท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรเหรอกดมาหาหนูได้
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูไปก่อนเดี๋ยวขอไปคุยกับแฟนคลับแล้วเดี๋ยวหนูลง
อ๋อได้ค่ะยินดีบ๊ายบายนะคะ
พรุ่งนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวหนูรีบไปปั่นนะ
ค่ะฝันดีครับผม
นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะ ทุกคน มาหนูจะร้องเพลงให้
ถามพี่ด้วยอยากฟังหรือเปล่า
ฟังหนูหน่อยหนูอยากร้อง
ได้ปะ
ขอบคุณนะคะโอ้พี่พลอยสวัสดีค่ะ และแสนนาน ฉันไม่กล้าเดี๋ยววันนี้ก็ ใกล้ก็เดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวลงไปรีบทำงานก่อนนะคะ
เขาอาจจะแบบ เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวมาชอบหน
ได้ทัศนคติที่ดีไม่ต้องชอบก็ได้แต่ว่าให้เขา
ู อ๋อ
มีทัศน
ทัศนคติที่ด
คติที่ดี
ี
เออ
เออ นั่นแหละค่ะ
เราก็เป็นมิตรกันมิตรกับเขาหมดนั่นแหละแม่จะได้รู้ว่าอ๋อมาดีหรือมาร้ายแต่แม่ไม่อะไรอยู่แล้ว
ตามนั้นค่ะ จุ๊บๆนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนขอบคุณนะคะสวิตช์ทีมนะคะเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแล้วก็ทำงานต่อกันนะคะบ๊ายบาย
เพราะว่าอายุอย่างเขาก็น่าจะต้องเจอกับแม่ไงเข้าใจป่ะแบบคือ
อ๋อเขาอายุเหรอ
ใช่ เพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้วถ้าเขาแบบ ยังทำกับหนูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่แม่ก็ยินดีไม่เป็นไร
พี่บางนี่ก็เร็วเหมือนกันนะหนูไม่เคยทันเห็นเมนเขาเลยอะ ด้วยคนสิอะไรของป้า นี่ ฝันดีนะคะทุกคน good night นะคะ ชอบ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปฝึกจุ๊บๆก่อนนะ เผื่อเขาจะชอบหนู บ๊ายบาย
แม่น้องยังไม่ได้พูดถึง